สวัสดีครับช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจวันนี้จะพามาชม เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นเศรษฐีรวยแสนรวยหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษสร้างปีหกหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่แสนท่านได้ปลุกเสกครับ และเหรียญพญาเต่าเรือนเศรษฐีรวยแสนรวยนี้ครับก็มีการจัดสร้างกันทั้งหมดทั้งสิ้นสี่สิบแปดเนื้อนะครับ ส่วนทางช่องก็มีเก็บประมาณสามสิบกว่าเนื้อนะครับแต่ไม่สามารถเอามาให้ชมได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมันคลิปมันก็จะยาวไปก็ตัดมาให้ชมประมาณสิบเจ็ดเนื้อนะครับเดี๋ยวก็ไป รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อนะครับก็มาชมหน้ากล่องของเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับหน้ากล่องเขียนว่าพญาเต่าเรือนเศรษฐีรวยแสนรวยหลวงปู่แสนประสันโนอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็มาชมตัวอย่างหลังเหรียญกันก่อนนะครับหลังเหรียญก็จะเป็นหลังยันนะครับแล้วก็มียันที่เท้าทั้งสี่เท้าแล้วก็ตอกหมายเลขรันนัมเบอร์ทุกเหรียญนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาพื้นแดงขอบแดงจำนวนการสร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญที่แจกผู้จองยกลัง เหรียญต่อมานะครับเป็นเนื้อเงินลงยาขอบน้ำเงินพื้นแดงเหรียญนี้จะสร้างน้อยนะครับสร้างแค่สี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ สวยทะลุซินเลยนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเนื้อเงินลงยาขอบเขียวพื้นแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ เหรียญนี้จะมีจำนวนการสร้างแค่ห้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ และเหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาขอบเขียวพื้นเขียวนะครับ จำนวนการจัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญแจกสำหรับผู้จองยกลังครับ และเหรียญที่ห้านะครับเป็นเนื้อนวะลงยาขอบขาวนะครับหน้ากากทองทิพย์จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญที่หกนะครับเป็นเนื้อนวะลงยาขอบน้ำเงินหน้ากากเงินครับจำนวนการจัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ สภาพสวยทะลุศีลครับ และเหรียญที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาขอบเขียวพื้นธงชาติ เหรียญสวยมากนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ และมาชมเหรียญที่แปดนะครับก็จะเป็นเนื้อกะไหล่สามกษัตริย์นะครับหรือ สาม เค จำนวนการจัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญแจกศูนย์จองครับ และเหรียญที่เก้านะครับก็จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับเนื้อนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ มาชมเหรียญที่สิบนะครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อกะไหล่เงินครับก็จะมีจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ เหรียญที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อกะไหลนาคครับก็จะมีจำนวนการจัดสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ มาดูเหรียญที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาขอบน้ำเงินพื้นธงชาตินะครับสวยงามทีเดียวเนื้อนี้จำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ และเนื้อที่สิบสองนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาขอบแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ และมาชมเหรียญที่สิบสามนะครับเป็นเนื้อชนวนหน้ากากอาปาก้านะครับเหรียญนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ และมาดูเหรียญที่สิบสี่นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับจำนวนการจัดสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ เหรียญที่สิบห้านะครับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงครับจำนวนการจัดสร้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ มาชมเหรียญที่สิบหกนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟขอบขาวพื้นแดงนะครับเหรียญนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างเพียง เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับสร้างน้อยมาก และเหรียญสุดท้ายที่นำมาให้ชมนะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับหน้ากากทองทิพย์จำนวนการจัดสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ และที่นำมาให้ชมนั้นนะครับก็เป็นเพียงตัวอย่างแค่สิบเจ็ดเนื้อนะครับจริงๆแล้วทางช่องก็มีเก็บประมาณสามสิบกว่าเนื้อนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับบางเนื้อก็ไม่ได้มาถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไป และทางช่องก็มีเก็บตอนนี้ประมาณหนึ่งลังนะครับก็พร้อมซิลเดิมๆยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ซิลแม้กระทั่งหน้ากล่องเก็บไว้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับท้ายคลิปก็มีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ได้เบอร์โทรให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ